สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ ติดตามชมช่อง Director Silapachai มาโดยตลอดนะครับ วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนออีกเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ท่านผู้ชมคงจะกำลังลุ้นอยู่ในวันนี้ว่า คณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีมติ เกี่ยวข้องกับการยกเลิกเคอร์ฟิวหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยอยากจะมีอิสรภาพ ซึ่งมาตรการเคอร์ฟิวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะ จำกัด สิทธิเสรีภาพในการออกนอกบ้านของประชาชน ทำให้หลายคนเนี่ยมีความรู้สึกอึดอัด ในการที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิว วันนี้ คณะรัฐมนตรี ก็กำลังที่จะพิจารณาในส่วนของการ คลายการประกาศเคอร์ฟิวซึ่งผลจะเป็นยังไงนั้น ท่านผู้ชมก็คงจะรับทราบกันไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวของการประกาศเคอร์ฟิว หรือการห้ามออกจากเคหสถานเวลาค่ำคืน กับการล็อกดาวน์เนี่ย มันคืออะไร มันมีที่มาจากไหน เราไปหาคำตอบนี้กันดีกว่าครับ เคอร์ฟิวหรือการประกาศห้ามออกจากเคหสถานในยามค่ำคืนนั้น การห้ามออกจากเคหสถานเวลาค่ำคืนหรือเคอร์ฟิวเนี่ยหมายถึงคำสั่งของรัฐบาลให้ประชาชน กลับเคหสถานก่อนเวลาที่กำหนด อีกนัยยะหนึ่งก็คือ การห้ามประชาชนออกจากเคหสถานภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งมักจะเป็นเวลากลางคืนเป็นการกำหนดขึ้นเพื่อรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบเรียบร้อยหรือให้ความสะดวกต่อการปราบปรามกลุ่มเป้าหมาย โดยคำว่าเคอร์ฟิวเนี่ย ในภาษาอังกฤษ มาจากคำในภาษาฝรั่งเศสครับ ซึ่งแปลว่า ดับไฟ โอ้โหท่านผู้ชมก็คงจะแปลกใจนะครับเหมือนที่ผมแปลกใจว่า คำว่าเคอร์ฟิวเนี่ยมันมีที่มาจากไหนมันแปลว่ายังไงกันแน่ เป็นมาเป็นไป ดันมาแปลว่าดับไฟโดยการประกาศเคอร์ฟิวนั้นเรียกว่าเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือ state of emergency คือสถานการณ์อันอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยแห่งรัฐ หรืออาจจะทำให้รัฐเนี่ยตกอยู่ในภาวะคับขัน หรือภาวะการรบหรือสงคราม ซึ่งฝ่ายบริหารรัฐเนี่ยมีอำนาจประกาศว่า พื้นที่ใดกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เช่นว่านั้น โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายของรัฐนั้นๆ ซึ่งให้อำนาจพิเศษจัดการสถานการณ์ฉุกเฉิน และมักเป็นกฎหมายที่มีบทบัญญัติบางประการที่เกี่ยวข้องกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล อย่างไรก็ดีนะครับ กฎหมายว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเป็นกฎหมายที่ใช้อำนาจพิเศษแก่เจ้าหน้าที่ ที่ไม่เบ็ดเสร็จเท่ากับกฎอัยการศึกหรือกฎที่ใช้ในภาวะสงคราม ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยกฎหมายต่างๆที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ย เราได้ยินอยู่เป็นประจำ เพราะว่าเมื่อเกิดภาวะการเมืองที่มันคับขัน ก็จะมีการประกาศสภาวะฉุกเฉินบ้าง ประกาศกฎอัยการศึกบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ว่าสถานการณ์นั้นใครเป็นผู้มีอำนาจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ก็จะนำไปสู่การยึดอำนาจ พอยึดอำนาจเสร็จก็จะมีการประกาศเคอร์ฟิวมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือประกาศกฎอัยการศึกก็แล้วแต่ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมักมีภายหลังจากการเกิดภัยธรรมชาติการก่อการร้ายหรือก่อความไม่สงบ หรือการประกาศสงคราม ซึ่งอาจมีผลให้เจ้าหน้าที่ บางฝ่าย ต้องหยุดปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ลงชั่วคราว โดยอำนาจหน้าที่เช่นว่านั้น อาจมารวมศูนย์ไปยังเจ้าหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกในการควบคุมสถานการณ์โดยไม่ชักช้า และอาจนำไปสู่การห้ามออกจากเคหสถานหรือในภาษาอังกฤษที่เราใช้คำว่าเคอร์ฟิว ท่านผู้ชมก็คงจะรับทราบแล้วนะครับว่าคำว่าเคอร์ฟิวเนี่ย มันมีที่มามาจากไหนทำไมมันมีความหมายว่ายังไงทำไมถึงต้องกล่าวถึงว่าต้องเคอร์ฟิวประกาศเคอร์ฟิวคืนนี้เราติดเคอร์ฟิวอะไรอย่างนี้ครับซึ่งการประกาศภาวะเคอร์ฟิวนี้เนี่ย เขาห้ามการมั่วสุมชุมนุมกันเพื่อการใดๆณสถานที่ในที่ที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเหล่านั้น และเคอร์ฟิวกับล็อกดาวน์เนี่ยมันต่างกันยังไง ล็อกดาวน์เนี่ยเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ป้องกันไม่ให้ผู้คน หรือข้อมูลเนี่ยออกจากพื้นที่สามารถเริ่มได้โดยบุคคล ที่อยู่ในตำแหน่งผู้นำของประเทศนั้น ล็อกดาวน์เนี่ยยังสามารถใช้เพื่อปกป้องประชาชนในอาคาร จากภัยคุกคามหรือเหตุการณ์ภายนอกอาคารให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้าน งดออกไปไหนมาไหนจากอาคารที่อยู่ ปิดบริการทุกอย่างยกเว้นที่จำเป็น เช่นร้านอาหารร้านขายยาหรือธนาคาร ห้ามจัดกิจกรรมที่คนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก เว้นระยะห่างในการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ต่างจากเคอร์ฟิวนะครับที่เคอร์ฟิวเนี่ยเป็นการห้ามออกจากพื้นที่ เป็นระยะเวลานั่นเองในส่วนของการประกาศและการยกเลิกประกาศ การประกาศว่าท้องถิ่นใด ท้องที่ใด กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินและสมควรใช้กำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเนี่ยเข้าร่วมกันเยียวยาสถานการณ์นั้น เป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี โดยจะประกาศทั้งราชอาณาจักรหรือบางท้องที่ก็ได้ และประกาศนี้ ยังมีอายุใช้บังคับ3เดือนนับตั้งแต่วันที่ประกาศ แต่นายกรัฐมนตรีอาจขยายอายุประกาศดังกล่าวออกไปได้อีกคราวละไม่เกิน3เดือน โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีซึ่งอยู่ในมาตรา 5 ของพระราชกำหนดสภาวะฉุกเฉิน ในบางสถานการณ์นะครับหากไม่อาจขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีได้เพื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างทันท่วงที นายกรัฐมนตรีก็มีอำนาจประกาศไปก่อน แล้วค่อยมาขอความเห็นชอบทีหลังภายใน3วันนับแต่วันประกาศหากคณะรัฐมนตรีไม่ให้ความเห็นชอบประกาศเช่นว่านั้นก็จะเป็นอันสิ้นสุดลง เมื่อสถานการณ์ฉุกเฉินสิ้นสุดลงแล้วก็ดีเมื่อคณะรัฐมนตรีไม่ให้ความเห็นชอบก็ดี หรือเมื่ออายุของประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับ11นั้นสิ้นสุดลงก็ดี นายกรัฐมนตรีจะมีประกาศยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นได้ทั้งนี้ ในกฎหมายเดิมเนี่ยกำหนดให้การประกาศและการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมกัน เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ผมนำเอา ความหมายของคำว่าเคอร์ฟิว กับล็อกดาวน์เนี่ยมาพูดคุยกันในวันนี้ เราจำเป็นต้องเรียนรู้ในคำต่างๆซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย เนื่องจากว่าบ้านเมืองของเราปัจจุบันนี้ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นปกติ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เป็นภาวะทางด้านการเมืองที่ไม่ปกติ หรือเกิดจากภาวะสงครามก็ดี แต่ขณะนี้ เรามีภาวะไม่เป็นปกติจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัส ที่เราเรียกว่าโควิด -19 พวกเราทุกคน จำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกับคณะรัฐบาล เพื่อที่จะป้องกัน และก็ยับยั้งการแพร่ระบาด ของโรคระบาดโควิด -19 นี้ให้ได้ อาจจะอึดอัด อาจจะไม่สะดวก อาจจะ ไม่พอใจ หรืออาจจะ หลายๆอย่างเกิดขึ้น แต่ เมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นผมเชื่อว่า ทางคณะรัฐมนตรีโดยท่านนายกรัฐมนตรี ก็จะต้องประกาศคลายมาตรการต่างๆลงไปตามลำดับดังเช่นปัจจุบัน ที่คลายมาถึง เฟสที่ 3 แล้ว และอีกไม่กี่วันเราก็คงจะได้ผ่อนคลายในเฟสที่ 4 รวมถึง ผม และลูกๆนักเรียนทุกคนก็จะได้ไปโรงเรียนเสียที ตอนนี้เบื่อเหลือเกินแล้วครับ ครูก็เบื่อ นักเรียนก็เบื่อผู้ปกครองก็เบื่ออยากที่จะไปโรงเรียน แต่ถ้าไปโรงเรียนแล้วเนี่ย เราไม่ป้องกันกันให้ดี โอกาสที่เคอร์ฟิวกับล็อกดาวน์ จะย้อนกลับมาให้พวกเราได้ยินอีกเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ ฝากพวกเราทุกคนดูแลตัวเอง ออกจากบ้าน อย่ากาดตกนะครับ สวมแมส ล้างมือให้สะอาด เว้นระยะห่าง และไม่เข้าไปในที่ชุมชนหรือสถานที่ที่มีผู้คนแออัด เพราะอาจจะเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโควิด -19 เข้ามาก็ได้ พบกันใหม่ ในรายการ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ